พี่น้องเดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณแม่โปรค่ะ โปรผ้าไหมค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการผ้าสโรงนะคะ ค่ะนี่ก็ปกติคุณแม่ขาย1,300วันนี้คุณแม่ขาย1,200นะคะ ผ้าสโลงลายสโลงค่ะ ตาสโลงเรียกว่า ค่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเขาเรียกว่าสโลงนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะผ้าสโรง1,200 บาทนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่โปรค่ะ1,200 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ1,200 บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ เป็นลายสโลงค่ะ ท่านจะไปฝากคุณปู่คุณตาคนเราของเราก็เหมาะสมค่ะ ไปตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยนะคะ ค่ะผ้าสโลงค่ะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ อันนี้รหัส2ค่ะ สนใจรหัสไหนก็โทรบอกคุณแม่ค่ะ โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ1,200 บาทค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกนะคะ ท่านอย่าไปเป็นของขวัญของฝากให้กับ ไอ้พวกไอ้ญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสโลงค่ะ ค่ะ หรือท่านจะไปให้ของขวัญให้กับแม่ทัพภาคที่2ก็ได้นะคะ สโลงค่ะ เพราะว่าท่านจะเกษียณแล้วค่ะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากให้แม่ทัพภาคที่2ก็ได้นะคะ FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ 1,200 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะ เป็นของขวัญของฝากเป็น ไปเป็นของขวัญวันเกษียณก็ได้ค่ะ ค่ะ 1,200 บาทนะคะ เป็นลายสโลงค่ะ ให้คุณปู่คุณย่าของเรา คุณปู่คุณยายตาของเราก็ได้นะคะ ค่ะ ความยาว2 เมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะ ไปตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยนะคะ ตัดเสื้อเชิ้ตก็สวย คุณแม่เห็นเขาตัดนะคะ ค่ะ ตาสี่เหลี่ยม ผืนผ้า สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เขาเรียกว่าสโลงค่ะ เป็นสโลงลายสุรินทร์เป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ผ้าสโลงสุรินทร์จะเป็นออกโทนสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ ค่ะ ของสุรินทร์บ้านเฮาค่ะ ค่ะ มีเขียวมีแดงค่ะ เหมือนลายธงชาติเลยนะคะ มีเขียวมีแดงมีน้ำเงินค่ะ มันเหมือนลายธงชาตินะคะ สโลงของสุรินทร์นี่ค่ะ สัญลักษณ์ธงชาติค่ะ ค่ะ มีเขียวเหลืองค่ะ มีเขียวมีแดงค่ะ มีเขียวมีแดงขาว ขาวน้ำเงินแดงค่ะแม่พูดผิดก็ขออภัยนะคะ ค่ะมีน้ำเงินมีขาวมีแดงเหมือนธงชาติลายธงชาติเลยนะคะ ค่ะตรงที่ย้ำเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลายธงชาติของเรานะคะช่วงนี้ ธงชาติมาแรงค่ะสีธงชาติมาแรงค่ะเหมือนคุณแม่ขาย gift shop เหมือนกันค่ะเขาจะถามหาแต่มาโซนสุรินทร์เป็นสีธงชาติค่ะ โบมัดผมก็ถามหาแต่สีธงชาติไทยค่ะสุรินทร์นะคะเมื่อวานตามคุณแม่ขายก็ถามหาแต่สีธงชาติค่ะถ้าไปโซนสุรินทร์ค่ะ ค่ะจะมาแรงนะคะสีธงชาติค่ะสโรงก็เป็นสีธงชาตินะคะ ดูแล้วก็มีขาวมีแดงมีน้ำเงินนะคะสวยค่ะค่ะสโรงสุรินทร์นี่ค่ะสวยค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะราคา 1,200 บาทค่ะคุณแม่โปรค่ะวันนี้โปรสินค้าค่ะ ค่ะเป็นงานโปรค่ะ 1,200 บาทค่ะปกติคุณแม่ขาย 1,300 นะคะวันนี้ขาย 1,200 ค่ะเป็นรอบโปรค่ะ ท่านสนใจรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะสนใจรหัสไหนค่ะสวยนะคะเลิศหรูดูเด่นค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะมาตรฐานค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ถ้าท่านเอาไปตัดชุดตัดเสื้อก็ได้ตัวหนึ่งค่ะตัดชุดแสกชุดเดรสก็ได้ค่ะ ค่ะ 1,200 บาทค่ะ ค่ะท่านจะรับไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะเป็นลายสโลงนะคะ 1,200 บาทค่ะผ้าไหม 100% ค่ะ ไหม2เส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ ถ้าท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็ทักมากับคุณแม่นะคะช่วงออกพรรษาราคานี้จะไม่ได้นะคะ อีกไม่นานค่ะอีกเดือนเดียวก็ออกพรรษากันยาแล้วก็ตุลาปลายตุลาก็ออกพรรษาแล้วค่ะ ค่ะผ้าไหมก็จะ ค่ะจะ เริ่มดีดตัวขึ้นนะคะ ค่ะถ้าออกพรรษานี่ค่ะผ้าไหมเริ่มดีดตัวนะคะ ค่ะเพราะว่าค่ะมันเป็นงาน ถ้างานแต่งทางสุรินทร์นี่ค่ะจะใช้ผ้าไหมเยอะค่ะไปเป็นของไหว้ค่ะให้กับญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายค่ะจะแพงค่ะ ค่ะผ้าไหมช่วงเข้าออกพรรษานี้จะแพงนะคะจะดีดตัวนะคะ ค่ะถ้าท่านจะซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากก็ค่ะเตรียมไว้ก็ดีนะคะช่วงนี้ราคาก็คุณแม่โปรนี่ก็ 1,200 ค่ะแต่ถ้าออกพรรษาไปนี้ พวกนี้จะอยู่ที่ 1,400 1,500 ค่ะ ค่ะมันจะดีดตัวขึ้นค่ะช่วงนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยวิ่งหาของค่ะมันตึงตัวอยู่ค่ะ ค่ะผ้าไหมก็ยังตึงตัวอยู่นะคะถ้าท่านจะใช้เยอะก็โทรบอกคุณแม่ก็ได้ค่ะ ค่ะช่วงนี้ค่ะราคาโปรโมชั่นวันนี้ 1,200 บาทนะคะ ค่ะ 1,200 บาทค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ค่ะท่านชอบสีไหนก็ท่านชอบรหัสไหนนะคะส่วนมากสโลงจะออกแดงแดงแดงเขียวแบบนี้แหละค่ะท่านชอบรหัสไหนก็ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านหมายเลขรหัสไหนก็โทรบอกคุณแม่ค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ